จ๊ะเอดำจิ๋วไปไหนเนาะ เห็นแต่รอยเล่นประทัดนี่เนาะ ไปคาบ บ้องพักกระโพกมาเล่นนี่ อีหลาแม่ไปไสวะ อีหลาน้อยกับแม่ไปไสวะ จิ้ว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 กระจิ้วจิ้วจิ้วกระจิ้ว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 อีแม่ดำน้อยเด้ออีแม่ดำน้อยมาเร็ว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  โอ้ตูตุยตุยอีแม่เอาเขามาส่งแล้วเด้อ หมาดำสองตัวเอ้ยแม่ลูกเอ้ย อีแม่ลูกอีแม่ลูกอีแม่ลูก ไปไปฟ้าไปกินลูกปะฝนก็ตกลิ้นลูกปะโอ้ดีใจก็ดีใจดีใจ ดีใจก็ดีใจดีใจก็จะดีใจก็ดีใจดีใจดำจิ๋วค่ะอีแม่ค่ะ ดำน้อยค่ะอีแม่ค่ะดำน้อยดำน้อยลูกเบิ่งลูกเด้อล่ะเด้ออีหล่าจะเป็นหยังเด้ออีแม่บ่อยู่นี่ แม่สิเมียบ้านแล้วนี่ อึดมือเฮ้ออีแม่ก็เมียบ้านแล้ว เงียบ เงียบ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  เอ้าเอ้าดำน้อยเห็นแม่แล้ว ดำน้อย ดำจิ๋วแล้วลูก จิ๋ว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 โอ้อีหลาไม่สู้ฮะเอออีหลาแม่อีหลาไม่สู้ดำน้อยมาลูกมามามา อ่ะเมื่อวานฝนตก โทรศัพท์แม่นอกอีกแล้วกันฝนไม่ได้เลยไม่ได้ถ่ายตอนกินข้าวเลย ต่อกันเลยแล้วกันนะคะ อีจิ๋วมันไก่สิใหญ่เท่าอีแม่ละตัวนี้แม่ไก่สิใหญ่เท่าอีแม่ลำเนอะตัวนี้แม่สู เรียบร้อยแล้ว กลัวกาแย่งดำจิ๋วแม่เอาเข้าข้างใน อีแม่คะขอบคุณค่ะอีแม่คะ ดำจิ๋วจะโตแล้วนะคะอีแม่คะนี่น้ำ นี่อาหาร ให้รออยู่ที่พงหญ้านี้นะคะ เพราะว่า กลัวน้องน้องๆนะคะ เพื่อนหนูนาเอาอาหารมาให้นะคะ เขาจะกลัวเนาะ เพราะว่าถ้าเอามาให้บ้านเขาจะอยู่หลังป่านี้นะคะ กลัวเขากลัว เพราะว่าไปด้านหลังคนเดียวก็น่ากลัวอยู่ ก็เลยแบบเอารูนี้แล้วกันนะคะ รูที่น้องๆเลือกอยู่เพื่อความปลอดภัยของพวกเขา ถ้าเป็นบ้านเดิมก็อยู่ทางนี้ค่ะ โดนรื้อนะคะโดนรื้อที่ค่ะ ถ้าเพื่อนเอาอาหารมาให้น้องๆนะคะ ก็มาข้างๆสเตเดียมนี้เลยนะคะ มาข้างๆสเตเดียมนี้เลย แล้วก็มารอน้องๆนะคะ อยู่ที่นี่ ว่าน้องๆเขาก็จะชอบมารอพวกเราอยู่ที่มุมนี้เหมือนกัน นี่จิ๋วมาหาแม่แล้วดำจิ๋วก็ดำจิ๋วดำจิ๋วแล้วจะดำจิ๋วกินข้าวอิ่มแล้วก็มาเล่นกับแม่หนูนาค่ะอีแม่ค่ะ คุณหอดอีแม่ค่ะอีแม่ค่ะอีแม่ค่ะน้องใหญ่เป็นเช้าแล้วนะค่ะนี่เด้อจะ3 เดือนแล้วนี่ ใกล้จะ3 เดือนแล้วอีแม่ค่ะอีแม่ค่ะไปอาบน้ำน้ำอีแม่วันนี้อีแม่อาบน้ำให้ ไปปะไปอาบน้ำน้ำอีแม่เนาะอีหลาไม่ชู อีหลาแม่อีแม่สิเมียนี่จากแล้วนี่ฮะเห็บมัดคือหลายแท้ลูกหลาอีแม่นี่ อย่าเห็บมัดอีแม่ดำน้อยแม่ก็เฮ็ดเสียใส่บ่ ของอีหลานำของอีหลาก็ยักเฮ็ดเสียใส่บุ หายไปไหนหาไม่เจอเดี๋ยวซื้อมาจากไทยให้นะลูกนะ จิ้ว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  ดำจิ๋วขอบคุณอีแม่หนูนาค่ะขอบคุณพี่ๆแม่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณแทนพี่น้องของหนูดำจิ๋วด้วยนะคะที่เสียชีวิตไปค่ะ เขาไปอยู่ดาวมาแล้วนะคะเหลือแต่หนูอยู่กับแม่ดำน้อยค่ะ ดำจิ๋วอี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 ดำจิ๋ว พี่แม่เอาเห็บหมัดออกให้ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักนะคะ เดี๋ยวแม่ก็ไปหาพี่นมเปรี้ยวแล้วกับพี่ขาวแล้วดำจิ๋วอยู่กับแม่ดำรอแม่หนูนานะคะ เดี๋ยวมีพี่ๆเอาอาหารมาให้นะคะ ขอบคุณค่ะพี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ Amazing ไหมคะทุกคน หนูเป็นใครคะหนูเป็นใครคะ หนูคือดำจิ๋วค่ะอีแม่คะเอามาอาบน้ำค่ะหาเห็บให้นะคะ อาบน้ำไป2 รอบแล้วค่ะ อีแม่คะจับอาบน้ำ2 รอบแล้วหาเห็บให้หนูไปรอบนึงแล้ว เหลือใบหูนะคะใบหูเยอะมากเลยไม่ได้หาแม่ตาลาย โอ้มันมองไม่เห็นเลยนะลูกนะสีดำคลืออยู่ในตะกร้านี่นะ ตะกร้าก็ดำนะคะ หมาน้อยก็ดำโอ้ยดำจิ๋วอยู่ไหนยกมือขึ้นโผล่หัวออกมา โผล่หัวออกมาก็โผล่หัวออกมาโอ้ยดำมืดสนิทเลย จิ้ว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 นอนรออีแม่อยู่ในตะกร้า ดำมืดตื้อเลยนอนรออีแม่อยู่ในตะกร้าหาเป็นเจอเลย จิ้ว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  จิ้ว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 หนุนอีแม่จัดข้าวของเตรียมกลับบ้านละ กลับประเทศไทยแล้วนะดำจิ๋วนะ อยู่กับแม่ดำน้อยนะ ดำจิ๋วอยู่กับแม่ดำน้อยนะลูกนะแม่จะเตรียมตัวกลับประเทศไทยแล้ว ดำจิ๋วก็ดำจิ๋วดำจิ๋วอยู่มาเลเซียกับแม่ดำน้อย เดี๋ยวพี่ซุปเปอร์กับพี่โอปอจะเอาอาหารไปให้หนุนแม่เตรียมอาหารไว้ให้แล้ว มีอะไรบ้างไหนดูสิ อาหารเม็ดเอ้ยเดี๋ยวซื้อ เดี๋ยวตังค์ให้พี่ซุปเปอร์ซื้อให้อีกนะ ซื้อมาแล้วมันจะนี่เนาะ นี่ค่ะอาหารเม็ดแล้วก็อาหารกระป๋องนะคะอาหารเหลวกระป๋อง เตรียมไว้ให้จิ้วจิ้วก็จิ้ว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 กับแม่ดำ เตรียมไปแล้วเรียบร้อย จะเป็นอย่างไรเนาะต่อไปอาจจะไม่มีการถ่ายนะคะถ่าย แบบหนูนาเนาะเพราะว่าเพื่อนเขาก็ save ตัวเองนะคะขอบคุณค่ะอีแม่หนูนาค่ะอาบน้ำให้หนูนะคะหาเห็บให้หนูด้วยนะคะจิ๋วเอ้ย จิ๋วไปอยู่ไทยแลนด์กับแม่ไหมไปอยู่กับพี่เปรี้ยวพี่ขาวไหม จิ้วจิ้วก็จิ้ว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 หูตั้งเลยอาบน้ำหูตั้งเลยหูตั้งเลยจิ้วจิ้วค่ะ จิ้วจิ้วนะคะขอบคุณนะคะเจอจิ้วจิ้วอีกทีนึงอาจจะโตเป็นสาวแล้วนะคะ รอติดตามจิ๋วๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวพี่ซุปเปอร์ส่งวิดีโอให้แม่หนูนาค่ะ แม่หนูนากลับประเทศไทยสักระยะนึงก่อนนะคะ จิ๋วๆกับแม่ดำน้อย คงจะโตเท่ากันแล้วนะคะ ถ้าแม่หนูนามา ตึงตึงตึงกลึงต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 ึงจิ้ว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 กระจิ้วจิ้วจิ้วกระจิ้ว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 อ้าวหูกลางละ เออ คนสวยของแม่ จิ้ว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 ตัวดำปี๋เลย นี่แม่เก็บข้าวของที่นงที่นอนแล้ว เตรียมอาหารการกินไว้ให้ลูกหนูละ จิ้ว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 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องจิ๋วน้องดำจิ๋วนะคะ กับแม่นะคะ ดำน้อยนะคะ ลูกหลานของแม่ดำค่ะ หมาจรทุ่งหญ้าริมทะเลประเทศมาเลเซียนะคะ เอาน้องมาอาบน้ำนะคะ <laughs> เย้ ตาเหลี่ยมแมบๆอยู่นี่แหละ อีหล่าแม่นี่สูหึ อีหล่าดูแลตัวเองไว้เด้อลูกเด้อ อย่าเป็นหยังเด้อ กับอีแม่ดำน้อย รักษาชีวิตไว้ รักษาสุขภาพไว้เด้อ อีแม่มาหา แข็งแรง แข็งแรง สุขภาพแข็งแรง นี่แม่มาหาเด้อ ถ้าแม่อยู่นี่เด้อ โอ้ หลับตาแล้วลูกข่อย หลับตามิบๆแล้ว เหลี่ยมตาเหลี่ยมแมบๆอยู่นี่แหละ เดี๋ยวอีแม่ไปส่งอีแม่ดำน้อยลูก นอนในนี้ นอนในตะกร้ารอแม่นะคะ เดี๋ยวแม่ไปส่งแม่ดำน้อยนะคะ จิ๊วจิ๋ว ค่ะ อีแม่ค่ะ เอาหนูไปเร็วๆค่ะ คึดฮอดอีแม่ดำน้อยค่ะ ดำจิ๋วกับดำน้อยค่ะ หมาตัวเมียนะคะ สองแม่ลูก หมาจรทุ่งหญ้าริมทะเลประเทศมาเลเซียนะคะ ตัวอีหล่ามาให้ห่ม โอ้โห ห่มผ้าเช็ดตัวเจ้าของ ห่มผ้าเช็ดตัวยามอาบน้ำ มืดคือเก่า บ่เห็นหุงคือเก่าค่ะ อีแม่ค่ะ ดำจิ๋วก็มืดคือเก่าค่ะ นอนถ่าอีแม่นุ่งเสื้อผ้าแป๊บนึง อีแม่อาบน้ำของตะมา